สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้อยู่หลังเวที หลังเวทีมื้อนี้เรานั่ง นั่งเต็นท์ใหญ่ค่ะ พี่น้องแม่ติ๋มตายข้าวหิวข้าวแรง <laughs> เอ้ยหิวข้าวแรงแม่นบ่
เจ้า
ข้าวเช้าหิวข้าวจนสั่นอันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นทำไมไม่กินอ่ะ
นี่ก่อน
มื้อนี้ฮักแพงก็นั่งข้างนอกคือกันเด้อนี่บ่มีพื้นที่กางเต็นท์พี่น้องก็เลยแบบ เออได้นั่งเต็นท์ใหญ่มื้อนี้ท็อปท็อปนั่งนี่ <laughs> ท็อปธนาชัย ไปย่างรอก่อนนะสิไปหา survey ห้องน้ำ
เปิดน้ำมันกินยกขวด
เปิดแล้วนั่นเอ้ยเออคนนั้นเปิดแล้วนะอุ๊ยผู้มาก่อนเห็นห้องน้ำห้องท่าจักหน่อยแล้วไป
ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ข้างหน้า
ข้างหน้าตรงนี้เป็นห้องน้ำหยอดเหรียญ
อ๋อ
สามบาท
หน้าสังกะสีเรานี่แม่นบ่ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ถ้าไปฝั่งนี้มันจะอยู่ทางขวามือ
ฝั่งข้างๆรถบัสฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคนี่ค่ะพี่น้อง คนน้อยนี่เห็นแวบๆอยู่หม้องทางจอดรถทางโอ้ยพู้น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 นั่งเต้นไง
ยางในว่ามีหมองยางได้
อีน้อยนั่งเต้นไง
อยู่อยู่
อยู่ข้างกันเลย
โอ้ยอนุญาต
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสาธุ เออสวัสดีค่ะ สาธุ อีน้อยเด้อ
แต่งน่ะฮะอันแต่งหน้าในรถ
โอ้ผู้ใดแต่งให้อยู่หั่น
เปิด
อ๋อย้านบ่ทันแต่
อืม
แล้วนั่งข้างเมียติ๋มหั่น
เพราะแต่แต่ของจำเป็นออก
ของหมู่เจ้าเด้อหั่น
ใส่ของล้างค่อยเด้
เอาหม้องนี้เธอบ่นั่งนี่บ่อันนี้หมวกใครหมวกพี่ป๋อมแปมหรือเปล่าแม่นบ่หมวกป๋อมแปมบ่คะนี่ใช่ไหมวันนี้พื้นที่ข้างหลังเวทีแคบนะครับ ไม่มีที่สำหรับนางเงือกเลย <laughs> นางเงือกกับนางยักษ์น้อยครับครับไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่ะเสียบของอ่อนแม่สวัสดีค่ะ กินของอิ่มหรอก
ผมก็กิน
ทุนเราก็สิฟ้าวแต่งหน้า
เออ โอ้ยนายอยากมาทักอะไรแต่งอยู่พุ่น
อืมแต่งอยู่หันก้อนตะวันนี่เกี่ยวกับของจะเป็ดออกไปอะนะ
อืม
จังไหนดีเราเฮ็ดมาเราเด้เหลือแต่เสียงติดเขาไปเฮ็ดอยู่รถบ่บัดนั้น
อะไรก็ เราไปเฮ็ดอยู่รถก็ได้
เพราะว่าอุปกรณ์อยู่รถไหม
เออเขาอุปกรณ์อยู่รถก็ไปเฮ็ดอยู่รถ
เดี๋ยวของที่ออกไปก่อนเอาไปเห็นแล้วเปลี่ยนในรถบ่นี่วะ
กำลังขนอุปกรณ์ออกพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นตั้งเวทีก็สิแล้ว มื้อวันนี้โชว์ใหม่นะพี่น้องโชว์ใหม่
เอ้ามื้อนี้เขาเจ้าบ่มีซ้อมบ่
โชว์ใหม่ฮักแพงเดี๋ยว เอ้า คือว่าสิซ้อมอยู่คัน
เออเขาก็คือจั่งได้ยินว่าสิ
บ่ซ้อมจั่งใด อั่น ของอีน้อยน้อยน่ะมันบ่ทันได้ซ้อม
อ๋อมันก็มาตะเวนก็ซ้อม
อืม
เออ บ่แม่นว่าเล่นเลยเด้ ชอบมาชอบมามันทันได้ซ้อมจักเที่ยจักมื้อ
ซ้อมแล้วนะ ทันได้ซ้อมจักเที่ย แต่ร้องใส่ดนตรีเที่ยวเดียวหนึ่งก็ยังอันนั้น เอาขนขนขน อืม พี่น้องนี่แหละ หน้าที่แม่ใหญ่แหม่มนี่ล่ะ เอาเบิ่งเอา ผู้ใดก็ได้
ต้องบอกว่าเอาที่แน่จำเป็นจำเป็นก็รู้สึกว่า
จำเป็นทุกอย่าง
<laughs> จำเป็นซุอย่าง ขนออกโลดจั่งอันนั้น จั่งเก็บเที่ยเดียว
มาเปลี่ยนชุดนี้ขึ้นคอนเสิร์ตซ้ำนี่ล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ใส่สองชุดนึงดอกแล้วเลย
อืม <chuckles>
อันใดอันนี้บ่บัดเนี่ย
เออ ต้นน้อยแต่งหน้าอยู่ในรถพี่น้องเพราะว่า
เนี่ยต้องไปสอบลูก
เขาเจ้าบ่ทันได้ปล่อยไฟมา สงสัยครูเต้ยฟ้าวแต่งให้สิได้ซ้อมแล้วมั้งก็เลยฟ้าวแต่งให้ คันซ้อมแล้วมันสิบ่มีเวลาแต่ง นี่นี่นี่เกิบแดงข้อยว่าสิลอยใส่ของมันอยู่เดี๋ยวมื้อใดก่อน
ใส่แหมนี่มื้อนี้เขาว่าใส่คู่นี้
มื้อรุนเดี๋ยวมื้อออกต่างจังหวัดก่อน
อันเขาว่าสิเอารองเท้าไปซ่อมไว้แต่ละคู่
นี่พี่น้องคู่นี่ล่ะข้อยสิลอยใส่ของมันอยู่
เนี่ยรองเท้ารองเท้ามันใส่ดีอยู่แต่ว่ามันมันขาดต้องไปซ่อมให้ลูก
<laughs> มา
คู่นี้มันเก็บนี่ นี่ มันเต้นบ่ได้นี่
มันเจ็บส้นอ๋อ
อือมันมันฟ้อนบ่ได้นะเก็บ เห็นบ่ได้ถอดรองเท้าย่างลงมาตั้งแต่
เออ
ซุเที่ยบ่ถอดเดะ
ปลักเปิกอยู่เดะนี่เบิดต้น
เรียบร้อย
พี่ต๊อบสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าสิย่างไปรถบ่นี่
ไปต้องเอารองเท้าไปซ่อม
เฮ้ยว่าเตรียมอันนี้ไว้ก่อนแม่นบ่ เอ้ามีหม้องซ่อมเกิบบ่
นี่เตรียม พ่อเพิ่นแล้วซ่อมรถ
พ่อใหญ่เติงเอ้าเลาคือเป็นหลายช่างแท้วะ
เออ เอา
โอ๊ยดีเว้ย
ซ่อมซ่อมซุอย่าง <laughs> สิว่าตลกอยู่ซ่อมซุอย่าง
เออ
คิดดีๆแล้วซ่อมหยังแหน่
ซ่อมแม่ใหญ่แหม่มนำบ่
<laughs> คอยคอยของแม่หนูของห้างแล้วซ่อมหนูพร้อม
<laughs> แม่ใหญ่แหม่มร้างร้าง <laughs> ซ่อมก็ได้ รักษาคนก็เก่ง ฉีดยาเก่ง
หือ
<laughs>
หมออิหยังหั่น
ฉีดยางัว <laughs> ผู้ใดบ่พี่น้องผู้ใดว่าแม่ใหญ่แหม่มเลาอยู่ซื่อซื่อ
เอาหยังแหน่เนี่ย
เอ้า เบิ่ง เอานี่ข้อยถ่ายให้เบิ่งแล้ว
โอ้ยข้อยเฮ็ดเวียกอยู่เด้ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่
<laughs> เมื่อคืนมีคอมเมนต์ว่าให้เจ้าอยู่ข้อยก็เลยบอกเพิ่นโอ๊ยอย่ามาว่าให้เลาเถอะพี่น้อง เลาน่ะหัวหมุนอยู่น่ะ มีพ่อเติงมาช่วยงานนั่น
โอ้ของตาได้สำบายช่วงนี้
เลาจั่งได้นั่งพักแหน่จักหน่อยซั้นดอก
ของตาได้สำบายช่วงนี้เนาะช่วงเพิ่นมาซอยนี่เนาะ
เลาหันลึนขึ้นลึนขึ้นอยู่ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs>
นี่ไปเดี๋ยวแล้ว
เฮ้
ฝาลังผู้เดียว
ยอุปกรณ์การแสดง
สิว่าข้อยสำบายซะบ่มื้อ
โอ้บ่แม่นในลังมีแต่แนวกิน
มื้อนี้
หือ
มาลัยข้อยก็เฮ็ดผู้เดียว สิว่าข้อยสำบายซะบ่
บ่แม่นบ่แม่นคันในกรุงเทพบ่ต้องเฮ็ดให้เขาเจ้าก็ได้ เอาใหม่ อีน้อยน้อยมันเว้ากับข้อยแล้วเมื่อคืนน่ะ
เออมันว่ามันบอกพ่อปุ้ยแล้วพะนะ
เออ คันคันอยู่บ้านนอกเรามันยังไคแหน่แม่นบ่ล่ะมันมีเวลา
ข้อยตื่นสองโมงกว่ามื้อนี้ข้อยนอนบ่หลับเนาะข้อยตื่นแล้วข้อยชวนพ่อมัน
อืม ข้อยมีหลานน้อยไปอยู่นำเด้อค่ะมื้อนี้
เจ้าคือดีแท้ข้อยเห็นแล้วเป็นตาซังตาซังอืม
เจ้าเห็นบ่ อุ๊ยคือหรือสองเดือนกว่าหนึ่งเดะแม่แหม่มแก่นโคโลแหม
เป็นตาซังแรงแท้อันนี้ไปเลยแม่นบ่เฮา
ไปตั่วเอาเลยข้อยถือช่วย
พ่อปุ้ย
เอากระจกอยู่บ่นั่นเร่งเร่งแล้ว
เอา ข้อยเอาอันนั้นไว้ใส่ไอ้ปุ้ย
อิหยัง
ถุงน่อง
อันดี
บ่แม่นอันคู่นี่มันเก่าแล้วสิเอาไปซักอันใหม่เนี่ย
โอ้ย บ่ทันได้เห็นแน่อันเป็นแพ็กอะน่ะ
เออ
บ่จักแหล้ว
อันนี้แม่นหยังบ่แม่น
ยกฝาขึ้นหาดีดี
ข้อยก็ประสาทอยู่เดะ
เออเอาวางก่อน
ข้อยว่ามันลังนี่
อุ๊ยวิกผมสีนั่นคือเป็นตาใส่แท้วะสีส้มส้มเหลืองเหลืองน่ะแหม
อุ้ยข้อยซักแล้วมันเป็นขุยบ่เนี่ยเออใช้ได้ใช้ได้
เสร็จโจร เนี่ย เนี่ยของอีน้อยแม่นบ่
แม่น
ยี่
แต่ว่าใส่ไม่ได้มื้อนี้มื้อนี้ใส่สีนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาบ่ว่าเพิ่นสิเอาบ่เนี่ยมื้อนี้ใส่สีเนี่ย
มันใส่บ่ได้บ่ เอาออกมาวางไว้ทางนอกก็ได้เออห่ามันคิดอยากใส่เจ้าจั่งสิบ่ได้ค้นอีก
ลองเอา เนาะ เดี๋ยวเอาไปให้เลาเบิ่งกันนะเลาเอาบ่
อุ๊ย
อันนี้เอาถือเฮาแม่นอันนี้เอาไปบ่เนาะ
<laughs> แม่อยากได้
คือขนมมัน
ใส่ไหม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 ป้าเติงสวัสดีค่ะ
เอามาไปกินแท้ กินแท้เอามาเอาอันนี้ไปซ่อมแน่นี่
สร้างซ่อม
ไปรถขาตั้งอันนี้ด้วยเออ
เอ้าอันนี้มันสุดที่หน่อยๆบ่เนี่ยโอ๊ะ
เน้นถุงน่อง นั่นน่ะรองเท้าของซ่อมแม่
เต้นผู้ใดเต้น
มันซ้ำนี่ล่ะอุปกรณ์
บ่แม่น เต้นน้องก้อยตัวนี้แม่นบ่
ปะเฮาไปไปได้บ่นี่ไปนี่แม่
ไปเลยไปนี่ละย่างนี่ละ
แม่มีเสียงยังอีกบ่นี่ บ่คันเสียบ่เสียพี่ก็ได้มันปากหลายอยู่
เสียบ เสียบหูใหญ่เออ
ปากนี่มันหลม
มันหลวมนะโอ้อันคันหลวมอีกอันหนึ่ง
บ่กล้วยบ่พอเสียบน้ำก็ได้
อันนี้บ่หลวมแม่อีกอีกอันหนึ่งจั่งหลวมอันนี้บ่หลวม
เอาเลย
ของแอนมันสิมีสองอันอันหนึ่งหลวมอันหนึ่งบ่หลวมไป
จะมาน้ำเฮาบ่น่ะ
ไปป้าเติงมาซ่อมเกิบอยู่ไหม
ไปเพิ่งเอา คิดยังทำบ่แม่นกับมันอันนั้นกัน
ไปทางไหนทางเดียว
เออไปใส่บ่นี่
ออกออกทางนี้เขาเจ้าปิดหูเหรอ
ทางนี้ออกอยู่บ่นี่ออกบ่ได้เด้
ปิด พี่พี่พี่ทางทางไหนวะมุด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 อย่างเดียวเราเรามันชอบมุดอยู่แล้ว <laughs> อุ้ยออกได้ไหมได้อยู่ได้ได้ได้เฮ้ยมันยังไง
ออกได้บ่นี่ ต้องเปิดตื่นแล้วนี่เราต้องตื่นนี่เรา
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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 ฮะโอ้ยโอ้ย
ข่อยย้านจนเจ็บไปฝัน
หมิวมันหมิวปะเนี่ย
จ้าอันรูปเบิดอ่ะ
ไป ป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่แซ่บแต่ว่า
เอาน้องแต่งตัวรถ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ เอารถตู้เป็นยังไม่ใช่แหม่มเจ้า ป้าสวัสดีค่ะ ไม่ใช่แหม่มจำรถเจ้าของไม่ได้แล้ว
บอกคนหน่อยอยู่หันดิอยู่น้ำกู้เต้ย
เอาอยู่คนละมองบ่อ๋อ ไหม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  ไหมไหมมาแววมาแวว
บอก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 เอาของมาให้เนี่ย
เอาสายไหมอยู่บ่ เอาไปเลยเนาะถ้าคืออยากใส่ คันบ่ใส่ข่อยสิเอาไปใส่เด้
สิเปลี่ยนด้านไหนล่ะในรถเนี่ย
เปลี่ยนได้ไหมล่ะ ปีนไปทางหลังอะเปลี่ยน
อันนี้สินเลยใส่บ่ แน่ใจ เอากระสิว่าถอดเปลี่ยนสิน
เอาไม่แม่เจ้าคือบ่บอกข่อยวางโทรศัพท์สิบนาทีพุ่น
เอาจากแล้วเขาก็เป็นบ้ามาน้ำกันอยู่
เออ เอาไปทำคลิปนี้ไว้ซะ เจอกันคลิปหน้าจ้า